แล้ววันนี้เราจะมาดูที่ เพื่อจะมาทำโปรเจกต์บางอย่างก็คือการทำกราฟฟิตี้ street art แต่แม่งยากตรงที่ ที่แม่งหายากนะครับ ถามตำรวจเลยดีกว่าว่ะ เนี่ยได้อันนู้นก็ได้ เคนจอดไม่ได้ เฮ้ยถ้าเราแห่เข้าไปเลยเขาจะตกใจเดี๋ยวกูเข้าไปเปิดก่อนดีกว่า ได้แต่เบอร์เจ้าของที่ว่ะ คุยตำรวจได้เหรอวะ ก็ถามพี่ตำรวจพี่มีแนะนำป่ะแต่อย่าเลยเฮียกูกลัวงั้นแหละเนี่ย หน้านั่งเนี่ย จะมาแทงด้านข้างร้านเนี่ยที่ใหญ่ๆไม่ได้เพราะว่าเจ้าของมันไม่อยู่เดี๋ยวต้องมีเอกสารกันด้วยหลังจากนี้ในการเจ้าของหาไม่ยากหรอกแต่ไปอธิบายให้เขาเข้าใจให้ยาก ว่ามึงจะมาทำอะไร เพื่ออะไร มันก็โอ้นะมันก็อยู่ในชุมชนอะนะ
อืม
อ่ะคุยแม่งเลย
ใช่
แต่ศูนย์เนี้ยดูน่าจะคุยได้นะถ้าเป็นแบบต่างชาติอย่างเงี้ย
ค่ะจะสอบถามเรื่องตึกตรงศูนย์นักศึกษาอัลฟาค่ะอ๋อแล้วอันนี้หนูจะสามารถเจ้าของติดต่อเจ้าของตึกได้ที่ไหนคะติดต่อทำงานศิลปะที่กำแพงตึกอะค่ะค่ะหนูชื่อเซนนะคะหนูทำงาน อ้าวหาย โทรศัพท์หายจ้า
นี่เจ้าของไม่อยู่ ผมอยู่ตรงตึกตรง เรียกว่าอะไรนะ
13 ธันวา
13 ธันวา30 ธัน
30 กันยา
30 กันยา
มันเนี่ยมันยังดูแบบ
ตอนนี้ผมอยากออกจากกรุงเทพ
อ๋อ
อยากออกจากปริมณฑลผมกำลังต้องการสื่อสารเรื่องราวของสิทธิสัตว์
อืมอืม
ให้ผมไปแต่งเพลงมันก็คงยาก แต่ว่าถ้าให้ทำงานศิลปะ
อืม
ได้
อืม
คือการที่เราพ่นอย่างเงี้ยคนที่ผ่านไปผ่านมาระหว่างที่เอ็มทำงานก็เลยคิดว่าคนจะต้องสนใจตั้งแต่เอ็มเคนมาจอดแล้วป้างมาปุ๊บ เฮ้ยที่นี่เขาทำอะไรวะ ไอเอ็มขึ้นปุ๊บล่างปุ๊บ เกิดเส้นแรกปุ๊บคนจะคิดแล้วมันวาดอะไรเพราะไม่มีแบบผมไม่เปิดแบบให้คนดูประมาณ3 ชั่วโมงผมจะเป็นลายเส้นที่พี่เห็นเป็นสีดำคนอ๋อยแมววะเอ้ยแต่ยังไม่จบเพราะคอนเซ็ปต์ผมมันคือสีที่มันจะขอทำได้ไหมครับ
ครับครับ
ต้องขอ
เดี๋ยวพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
โอเครู้คอนเซปต์แล้ว
<laughs>
คิดนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่
อันนี้ให้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ขอเลยครับพี่ <laughs> จริงๆการขอกำแพงง่ายไม่ง่ายกูว่าอยู่ที่สเก็ตกับอยู่ที่ผลงานที่ผ่านมา เพราะว่ามึงมานั่งพูดให้ตายไม่มีรูปให้เขาดูเขาก็ไม่รู้อย่าง ตอนนี้มีโปรเจกต์ทำงานแบบหลายจังหวัดแบบทำงานกิจกรรมฝาผนัง
ไม่มีค่ะหนูว่าฝึกงานเฉยๆ
ไม่มีครับ อ๋อฝึกงาน
ค่ะ
โอเค โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูกันขอบคุณครับ เนี่ยปึกเนี่ยดีไหมบวยว่าปึกมาดีนะ คือเป็นโลที่แบบกูว่าเขาให้เลยอะเราไปขอ เนี่ยผมทำโปรเจกต์ อ๋อเจ้าของไม่อยู่ใช่ไหมครับอ๋อได้ครับ มีกาแฟขายไหม โอ้โห
ร้องไห้
ปิดนะครับร้านปิด
เราเลี้ยวซ้ายมันจะมีร้านขายข้าวมันไก่แต่ไม่รู้ตอนนี้ปิด
กาแฟด้วยนี่กาแฟที่ส่งมากาแฟ สั่งเลย ที่ตรงไหนได้บ้างครับ นี่คุณอะไรครับ ผมไม่ได้ต้องการทำเพื่อแฝงโฆษณา
ถ้าได้ตรงเนี้ยสวยมากเลย เดี๋ยวให้ไปดูให้ลูกชายไปดูก่อนว่าเขาอยู่ไหมถ้าอยู่เนี่ยคุณไปเสนอโปรเจกต์ให้เขาแล้วก็คุยรายละเอียดเขาเลยเนี่ยเห็นไหมใจจะถึงเลย
นี่อย่างน้องเนี่ย
ตอนนี้แจ๋ว
ส่งรูปมาเนี่ยรูปโคราชอ๋อสวัสดีครับครับ
เนี่ยค่ะ นี่ เป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้ค่ะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่กว้าง
อ๋อ จะเริ่มยังไงดี
เฮียลองฟังโปรเจกต์
ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ อันนี้คือตัวตลาดให้เฮียคือว่าผมกำลังหาที่อันไหนครับ
อยู่ตรงเนี้ย
เอ็มเดินไปดูเอ็มขออนุญาตเดินไปดูได้ไหมครับ
เนี่ยคือตึกผมอันนี้
อันนี้ครับโอ้โห
อันเนี้ย อันนั้นมันก็ได้แต่ว่าอันนั้นอาจจะต้องหรือส่วนนู้นก็ได้แล้วแต่
โอ้โห โอ้
เพราะที่ของเราคือบทเนี้ย เราอาจจะเพ้นตรงหน้าทางเข้าตรงทาง
สุดยอดเลยครับ <laughs> นี่เจ๋งให้ผมเพ้นตรงนี้ได้จริง
ได้
เนี่ยเฮ้ยเอาเลยครับ
ใช่เอา paint ตรงเนี้ยจุดเนี้ยที่ผมบอก
โหถ้าทำได้ถึงขั้นเบอร์นี้นี่มันมากเลยอะ
ลูกชายคนเล็กผมเรียน art อยู่ที่อังกฤษนี่เอาละเนี่ยที่
นี่ เดี๋ยวรอทาง
รอ
ภรรยา
ของแฟน
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากแล้วนี่ก็อันนี้แต่เนี่ย location มันดีมากไงเอาเอ็มพูดแบบตรงๆเลยนะครับถ้าคุณแอมดูงานเอ็มแล้วคุณแอมไม่ชอบอ่ะไม่ต้องให้เอ็มทำได้เลยผมอยากให้คุณแอมได้เห็นก่อนว่าเฮ้ยเราทำจิตรกรรมใหญ่ขนาดนี้แล้ว activity ของคนโคราชจะเปลี่ยนไปเลย รบกวนเอ็มรบกวน5 โมงเย็นก็ได้นะคุณแอม ได้ครับคุณแอมเอ็มรอตรงไหนดีครับเอ็มรอที่ร้านกาแฟเลยดีไหม ผมขออนุญาตเลี้ยงกาแฟดีกว่า
นี่คุณเอ็มค่ะ
ผมขอแนะนำตัวเป็นทางการก่อนนะครับคือนอกจาก อาชีพ จริงๆอาชีพศิลปินวาดรูปเนี่ยเป็นอาชีพหลักครับก่อนจะมาร้องเพลงครับผมขออนุญาตให้ดูตัวอย่างใน IG ผมเชื่อว่าถ้าเพียงเด็กแม้แต่คนสองคนเนี่ย
ได้
มีเราเป็นแรงบันดาลใจแล้วทำงานศิลปะพวกนี้ให้เป็นอาชีพได้ผมถือว่าโอเคละ
คนมาก็จบแค่ปากช่องเขาใหญ่อะวายโมเสร็จก็กลับคือไม่มีอะไรพยายามสร้าง
วายโม
ให้มันมีอะไรในเมืองเราฝันจะมีตั้งนานแล้วแต่คือเราไม่รู้จะไปเริ่มที่ตรงไหนแต่เราก็มีเด็กน้อยที่เราดูแลกันแล้วก็ช่วยกันทำงานอ่ะแต่เราจะไปเจาะศิลปินใหญ่ๆที่มาทำในเมืองให้มันใหญ่นะไม่รู้จะไปเริ่มไหนจริงๆมาโทรมาบอก
งั้นพี่เราว่าย่าโมดึงเรามาเจอกันแล้ว
แล้วโอ้โห แล้วบอกถูกใจเลยว่าโอ้โหนักคุยผมบอกเอ้ยดีใจมากเลย
ตลกใช่ คือเข้าใจไหมพี่กำลังหาคนเพื่อมาทำตรงนี้ผมเองก็หาผู้ใหญ่ที่
ใช่
คือ
เข้าใจเรื่องตรงนี้มันตอนนี้ถ้าผมไม่ได้มาคุย
เราก็อยากให้
ดีมาก
กับพี่นะผมกลับไปบ้านผมนอนเท้าไก่หน้าผากแล้วว่า
ครับเดี๋ยวผมประสานให้ผมเนี่ยถ้าอยากได้ตรงนี้เดี๋ยวผมประสานให้เลยเรื่องนี้ไม่มีปัญหา
ใช่แล้วก็